คนเมากับพระเมาภาพลักษณ์ก็ก็เสียหายต่างกันแล้วเพราะปกติคนมันเมาได้แต่พระน่ะเมาไม่ได้
โอ้ ฮะ อืม
นี่พอพระเมาปุ๊บแล้วโทษมันแรงกว่าไหมไอ้หมูกระทะใครก็กินได้เกิดกินผิดเวลาขึ้นมาโทษของผู้ทรงศีลที่ทำเนี่ยมีผลกระทบมากกว่า
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์หกสาม แปดเก้าสี่ ห้าหกหกหก
อย่างนี้
หลวงพ่อผมอ่านเนื้อความของพระบวชใหม่รูปนี้เนี่ยดูเหมือนว่าท่านก็อยากจะแผ่บุญอุทิศบุญกรวดน้ำไปให้กับญาติสนิทของท่านคนนี้นะ
ถูกต้อง
คือเราอยากจะถามเพิ่มเติมคือท่านไม่ได้ถามมานี่ผมถามส่วนตัวว่าการที่พระเนี่ยที่มีศีล ปฏิบัติอยู่เนี่ยทำบุญเนี่ยไปให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแผ่พลังบุญไปเนี่ยจะได้มากกว่าคนทั่วๆไปไหม
เอ่อถ้าตอบโดยพลังของศีล
อืม
พระท่านรักษาศีลดี
ครับ
ก็ มีพลังมากกว่า
อ๋อ
มากกว่าชาวบ้านทั่วๆไป
อืม
เปรียบเทียบง่ายๆแหละเหมือนกำลังส่ง
ครับ
กำลังส่งถ้าสมมติเครื่องส่งมีกำลังวัตต์น้อยๆนะ
อ๋อ
มันก็อย่างไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์น้อยๆแสงสว่างมันก็น้อย
เออ
ถ้าเปรียบเทียบให้สั้นๆเลยนะเห็นชัดๆเลยโยมมีศีลห้าก็เหมือนห้าวัตต์อย่างเงี้ย
เออเออ
ห้าวัตต์ ก็โยมก็แผ่ไปอาจจะ
<chuckles>
ถึงมั่งไม่ถึงมั่งพระท่านรักษาศีลดีก็เหมือนจะมีคุณแห่งศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดวัตต์
อ่า ครับ
แล้วบวกกับสมาธิอีก
อ๋อ
ก็ จะมีพลัง
อ๋อ
พลังของท่าน
โอ้โหนี่เคลียร์มาก
อ่า
หลวงพ่อนั่นแสดงว่าถ้าพระเนี่ยที่มีศีลดีปฏิบัติดีเป็นพระสุปฏิปันโนเนี่ยถ้ายิ่งแผ่ไปให้ใครพลังนั้นน่ะคือก็จะยิ่งน่าจะไปถึงโอกาสที่จะมีความความเป็นไปได้สูงมาก
แรงกว่า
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 กลับกันคือถ้าพระเนี่ยห่มผ้าเหลืองแล้วไปทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคืออย่างนี้มีโอกาสตกนรกมากกว่าไหม
จะตกนรกไม่ตกนรกยกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกันเอาง่ายๆเลยนะ
ครับ อืม
อันนี้ขอขออภัยที่ต้องเอ่ยที่ข่าวในสังคม
ครับ
คนเมา
อืม
กับพระเมา ภาพภาพลักษณ์ก็ก็เสียหายต่างกันแล้ว
โอ้ ใช่
เพราะคนเมาก็ไม่มีใครพูดถึงหนังสือพิมพ์ก็ไม่ลง
ครับ
เพราะปกติคนมันเมาได้แต่พระน่ะเมาไม่ได้
ฮะ
นี่พอพระเมาปุ๊บแล้วโทษมันแรงกว่าไหม
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้หมูกระทะใครก็กินได้
เออ
ไม่มีปัญหากินแต่ว่ามันกินเกิดกินผิดเวลาขึ้นมา
เอออืม
อย่างเนี้ยมัน มันโทษเนี่ยโทษของผู้ทรงศีลที่ทำเนี่ย
อืม
ย่อมกระทบมีผลกระทบมากกว่า
ครับ
มีปริมาณมากกว่า
นั่นคือในแง่ของทั้งสังคมแล้วก็ในแง่ของในในเรื่องของ
ในตัวน้ำหนักของบาปด้วยในสังคมก็เป็นด้วยในตัวของเพราะว่าพระย่อมรู้นี่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อ๋อ อืม
รู้อยู่แล้ว
นั่น
การรู้อยู่แล้วแล้วฝืนทำเนี่ย
อืม อ๋อ
มันมีโทษมากกว่า
นั่นแสดงว่าคือมีพระท่านหนึ่งรูปหนึ่งเนี่ยคือท่านบอกว่าจริงๆเอาเอาตรงๆเนี่ยพระเนี่ยมีโอกาสตกนรกได้ง่ายกว่าโยมเนี่ยก็เป็นเรื่องจริง
อันนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้อย่างนั้น
ครับ
อาจจะเป็นความเห็นของท่านผู้พูด
อืม
อันนี้เราก็ต้องยอมรับเป็นความเห็น
ครับ
แต่ไม่มีคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้อย่างนี้
อืม
เพียงแต่ตรัสว่าเป็นพระสงฆ์แล้ว
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตามครรลองแห่งความเป็นพระสงฆ์ต้องศึกษาปริยัติ
ครับ
ปฏิบัติปฏิเวท
อืม
ก็อะไรที่ควรทำก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องไม่ทำ
ครับ
อย่างนี้จะจะจะถูกต้องกว่า
อืม งั้นขอคำถามต่อไปครับหลวงพ่อก็คือท่านก็ถามต่อว่าถ้าท่านอุทิศบุญไปบ่อยๆเนี่ยอุทิศไปให้เนี่ยจะสามารถลดโทษกรรมในนรกให้กับญาติสนิทเขาได้ไหม
ถ้าหากว่ากุศลนั้นสามารถส่งถึง
ครับ
ได้รับด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็สามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้
อ๋อ
แต่จะให้ไม่มีโทษไม่ได้สามารถไปเติมไปหนุน
อืม
ไปทำให้ทุกข์น้อยลงลดลงได้
ถ้าเกิดสมมุตินะสมมุตินะในทฤษฎีนะไปเจอพระอรหันต์เลยพระอรหันต์เนี่ยคือแผ่ให้กับญาติคนนี้ที่ว่าฆ่าตัวตายเนี่ยลดได้อย่างนี้คือถ้าเกิดว่าคือผ่อนหนักเป็นเบาได้เลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลยหรือเผลอๆก็ถ้าโทษเหลือน้อยอาจจะพ้นโทษไปเลย
อ๋อ
มีโอกาส เพราะกำลังแห่งศีลสมาธิปัญญาของพระอริยเจ้านั้นเหนือขอบเขตเหนือประมาณ
อื
ไม่สามารถมาจะ
ม
มากำหนดประมาณได้
ครับ
พลังมหึมามหาศาล
อืมที่โบราณท่านว่าคนผูกคอตายจะเกิดมากี่ชาติต้องผูกคอตายจนชาติสุดท้ายคือนอนราบผูกคอตายจึงจะหมดกรรม จริงหรือไม่ครับ
อันอันนี้ยังไม่ปรากฏในพุทธพจน์นะฮะ เป็นแต่เพียงว่าคำสอนของครูบาอาจารย์สืบๆต่อๆกันมา
อ๋อ ครับ
ท่านพูดอย่างนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจริงหรือไม่จริงหรอกแต่ขอให้เข้าใจว่าท่านไม่อยากให้ทำอยากให้หลีกเลี่ยงเพราะโทษมันมากโทษมันแรง
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็น่าจะตรงประเด็นมากกว่า
ครับอืม
แล้วก็ให้ถือว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าไม่ควรไปทำลายชีวิต
อืม
หนักเอาเบาสู้ก็สู้ไปก่อนค่อยๆแก้ไขไป
อืม
อย่างนั้นน่าจะตรงประเด็นกว่า
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก